สวัสดีครับผมเพชรนะครับ วันนี้พามาชมรีวิวที่อีกแปลงหนึ่งนะครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยเป็นนสสามกสิบสี่ไร่ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับด้านติดถนนลาดยางเนี่ยประมาณสักร้อยถึงร้อยยี่สิบเมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลกระบกเตี้ยอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะครับด้านหน้าเนี่ย ตามแนวที่นะครับเดี๋ยวผมจะชี้ตามแนวที่แนวที่ก็คือตรงนี้ตั้งแต่ ตั้งแต่แนวรถจอดตรงนี้นะครับตรงนี้ที่เป็นทางเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับก็เปิดเป็นสาธารณะเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็จากแนวนี้นะครับตรงไปโน่นเลย ไปถึงไร่นานะไปถึงจุดที่เขาทำนาตรงนู้นนะครับ ไม่ค่อยชัด นะครับ ประมาณร้อยกว่าเมตร อ่า ที่ดินแปลงนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมแล้วก็ ด้านหน้าทำข้าว แล้วก็แนวที่ดินเนี่ย ด้านหลังที่เป็นที่เขาปลูกเป็นไร่อ้อยเนี่ยก็ก็เป็นส่วนหนึ่งของที่ดินนะครับตรงเลยเข้าไปในไร่อ้อยแล้วก็ตัดตรงไปนี่แล้วก็ตัดตรงเป็นเส้นตรงมาทางนี้นะครับที่ดินเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม นะครับที่ดินสวยครับ อ่าติดถนนลาดยางแต่ว่าไฟฟ้าเนี่ยยังเข้ามาไม่ถึงไฟฟ้าน่าจะห่างอยู่ประมาณ ห้าหกร้อยเมตรนะครับแต่เห็นบอกว่าจะมีโครงการเข้ามานะครับ ผมให้ดูรอบๆนะครับที่ดินแปลงนี้ทำนาทำนาสวยมากครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็เป็นไร่อ้อยนะครับ แปลงข้างเคียงก็เป็นนานะครับ เห็นวิวเขาด้วยนะครับ ดูสภาพแวดล้อมโดยทั่วๆไปนะครับ สวยนะครับถือว่าสวยมากแปลงนี้แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะครับ ลองดูวิวตรงนี้นะครับนสสามก นะครับนะครับอยู่ที่ตำบลกระบกเตี้ยอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาท ติดถนนลาดยางนะครับหน้ากว้างประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ ลองดูนะครับโดยวิวรอบๆน้ำดีมากเลยครับที่เขาทำนาเนี่ยน้ำดีมากเลยข้าวก็งาม นะครับ สนใจลองเข้ามาดูครับสอบถามข้อมูลแล้วก็ สามารถนัดที่จะมาดูที่ด้วยกันได้นะครับ ที่สวยนะครับ เห็นวิวเขาจริงๆเห็นวิวเขารอบด้านถนนลาดยางเส้นนี้เนี่ยตรงด้านหน้าเนี่ย ตรงนี้นะครับ ถนนลาดยางชนบทตรงนี้เนี่ยเชื่อมต่อเข้าไปอำเภอบ้านไร่นะครับถ้าขับตรงไปเนี่ยก็จะไปออกทาง บ้านจันทร์ใกล้ๆโรงงานน้ำตาลลินนะครับก่อนถึงบ้านไร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปทางนี้ ย้อนกลับไปทางนี้ก็คือ ออกไปถนนสาย บ้านไร่ หนองจอกอำเภอเนินขามอำเภอหันคาแล้วก็เข้าชัยนาทนะครับด้านนี้ ถือว่าไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับจากกรุงเทพน่าจะประมาณสัก สองร้อย สองร้อยสามสิบโลไม่น่าจะเกินนั้นนะครับจะถึงที่ดินลองดูครับที่สวยนะครับวิวก็สวย ระบบน้ำก็ดีนะครับทำนาข้าวได้นะครับ สนใจลองมาดูกันนะครับ สวัสดีครับ